แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ 7 หนุ่มไทยเจนใหม่ ปล่อยพลังความดังระดับโลก 1. นายกรชิต นักแสดงซีรีส์สายวาย เรื่อง Two Moon The Series 2 เดือนเกี้ยวเดือน 2 หนุ่มหล่อหน้าใสสมาชิกวง INTO1 ที่มีเสน่ห์โดดเด่นไม่แพ้ใคร แถมเขายังได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Produce Camp 2021 และชนะเลิศลำดับที่ 5 ได้เดบิวต์ที่ประเทศจีนในฐานะสมาชิกวง INTO1 อย่างที่ฝันเอาไว้อีกด้วย 2. แพทริค ณัฐวัฒน์ หนุ่มหล่อลูกครึ่งชาวไทยเยอรมัน อีกหนึ่งหนุ่มหล่อจากสมาชิกวง INTO1 แพทริคเป็นทั้งไอดอลและนักแสดงที่เคยผ่านงานแสดงซีรีส์มาแล้ว และเขาก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Produce Camp 2021 และได้เดบิวต์ในลำดับที่ 9 เป็นสมาชิกวง INTO1 ไปอีกคน 3. ปริ๊นซ์ พสิษฐ์ หนุ่มไทยหนึ่งเดียวจากวง Ghost 9 บอยแบนด์จากค่ายมาลูเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เก่งทั้งร้องและเต้น ถึงแม้ตอนนี้ยังมีผลงานไม่มากเท่ากับวงรุ่นพี่ แต่นับว่าเป็นอีกหนึ่งวงบอยแบนด์ที่น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยทีเดียว 4. เตนล์ ชิตพล หนุ่มหล่อเมนแดนซ์จากวง NCT บอยแบนด์เกาหลีอีกวงที่ขึ้นชื่อเรื่องการเต้น หนุ่มเตนล์เป็นศิลปินอีกคนที่เก่งมากๆ และไม่เคยทำให้แฟนๆนั้นต้องผิดหวัง ล่าสุดมีทั้งผลงานโซโล่และเป็นสมาชิกวง V-Way ที่กำลังโด่งดังในประเทศจีนและเกาหลีใต้อีกด้วยนั่นเอง 5. แบมแบม กันต์พิมุกต์ หนุ่มหล่อหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 บอยแบนด์ชื่อดังจากค่าย JYP Entertainment ที่ถึงแม้ปัจจุบันสมาชิกในวงจะแยกย้ายกันไปทำผลงานเดี่ยวกันแล้ว แต่ชาวอากาเซ่ก็ยังคงส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดหนุ่มแบมแบมก็ทยอยปล่อยผลงานเพลงโซโล่ออกมารัวๆ ให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนั่นเอง 6. มิว ศุภศิษฏ์ ไอดอลและแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนที่โด่งดังมาจากการเป็นนักแสดงซีรีส์สายวายที่มีฐานแฟนคลับมากมาย และมีผลงานเพลงอย่างเพลง Spaceman ที่ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นไปติดชาร์ต iTunes ของอเมริกาเลยทีเดียว คาดว่าปี 2022 นี้คงเป็นปีทองของหนุ่มมิวอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่หนุ่มยอร์ช ยงศิลป์ นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสที่เป็นที่รู้จักจากละครสุดโด่งดังเรื่องทองเนื้อเก้ากับบทบาทของวันเฉลิม ลูกชายของลำยองนั่นเอง แต่ด้วยความหล่อและความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้ ล่าสุดหนุ่มยอร์ชก็ได้เดบิวต์กับค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Big Hit ที่เปิดตัวได้อย่างฮือฮาเอามากๆ กับการเป็น member ลับของสมาชิกกลุ่มเด็กฝึก Trainee A จากค่าย Big Hit ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับศิลปินรุ่นพี่อย่าง BTS และ TXT เรียกได้ว่าวันนี้ในโซเชียลกระแสที่มาแรงที่สุด และถูกพูดถึงเยอะที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของน้องยอร์ช ยงศิลป์อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ